ถ่ายหน้าร้านไหมถ่ายหันมานู่นไหม
ยอดแสง
มื้อแลงพ้อกันอยู่ โคกสูงครับสระแก้ว ตอนนี้อยู่ตลาดอรัญประเทศครับ
อ่ะแม่มาแม่
เดี๋ยว
ซื้อกับข้าว
มันย้อนแสง
ยามมื้อเช้า
เอาโอเคจ้ะ
ต้องไปอยู่ในร้านเลย ต้องอยู่ในกลางร้านเลย ต้องไปอีไทยได้
มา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 ใครจะถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง มา
พืชผัก หลายอย่างครับ เออหน่อไม้ส้มเพิ่นเอามาฝากเดี๋ยวมานำบอก
โอ้วางอยู่ ติด
สี่ขวด
เออลืมเขา
ไม่ใช่กุ้งไม่ใช่กุ้งเก็บไว้ให้อยู่ดอก เดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำไม่ใช่กุ้ง
ที่ผักหลายผัก
โจคนไป
ยังเด็ดเมื่อนั้นเขายังโค้นพุ่นเนาะ
เออมันอยู่คนละโซน ผักหลาย
เออมึงบ่ย่านโลดอีหลีเนาะมึง
เก้า ฟังคุณเปิด
ตอนเช้า ประมาณ6 โมง 7 โมง
เอา ท่านละเพิ่นถ่ายรูป
อ๋อเพิ่นเปิดตอนเช้า
โอ้มื่อนั้นเขามาสายแล้วเนาะมื่อนั้นเนาะ
แม่มันแจ้งแล้วมันนะ
จะเอามาไป ที่ไปฝาก ที่ฝากนี่
ได้ปลาดุกแล้ว จอกนี้เป็นจอกสุดท้ายคอยเปลี่ยนของอายไปดี
ไม่หน่อยกว่าโคบอก
อยากกินแกงเห็ด
อยู่วัดงานวัดเอียง
วัด เออเบิ่งเมื่อกี้ก็ลืม วัดสามัคคีสันติธรรม
วัดสามัคคี
วัดโคกสามัคคี
บ้านโคกสามัคคีครับ โคกสูง โคกสูง
เด็กกับผู้ใหญ่ไหม
หน่วยใหญ่เออเอากับหน่วยใหญ่
มาทั้งคุณบีคุณหน่อยก็มา เข่งทู่ไปเองเลย
โอ้ปลาทูใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่ๆก็มี ที่ตัวใหญ่ๆ
ซอยจุนั่นเด้
นี่ ปลาทูยักษ์
ซอยจุนั่นเด้ พ่อซอยจุแบบนี้
ซอยจูต้องแถว ร้อยเอ็ดสารคาม
ซอยจุก็มีนะ
จูหมูบ่
ย่างออกไปทางปุ่นก่อน
ตลาด
ออกไป
ไปยี่ไปเลยยุคโคก โคกสูงเลย เนี่ยครับ มาจาก กระบี่ เดี๋ยว ไปดิครับ
อยากกินแกงนี่เนี่ยพ่อเอก
หนึ่งสอง ครับ
โอ้น่ารักจังเลย
หนึ่งสอง
มาอย่างตลาดกับพ่ออุ๋งอิ๋งครับมื้อนี้
ไม่ใช่
ใช่กับยายเนี่ยลูก
หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะคุณยายสวัสดี
เพลงอะไรอั้นล่าสุดเนี่ย
เออมาแรงเลยอันมาครับ
ถ่ายรูปกับคนดัง พากันหาขายของเด้อ
ครับ
รู้ละถ่ายรูปคนดังเหรอ เอามันยืนถ่ายรูปคนดังเข้ามา
หนึ่งสอง
แนะนำแน่น่ะ
น่ารักด้วยดู
อันนี้ทายให้ป่าแน่ทายตรงนี้นี่
หนึ่ง
มาทายตรงปลานี่
ได้เลย
เอาปลาไปทำไม
เอ้าเราขายปลาเนาะ
ร้อยครับ
ถ่ายป้าหน่อย
ถ่ายให้ป้าหน่อยถ่ายตรงปลา
ไปถือไว้ครับ
เดี๋ยวถ่ายให้เพิ่นก่อนอยู่นี่ก่อนครับ
เราเห็นว่าอุ้ยอีนี่หว่าแล้วว่า
หนึ่งสอง
เออ
เรียบร้อยครับ
ของเปิ้ล ทายตรงปลาเนี่ย
อยากจะถ่ายรูปด้วย
หนูมาถ่ายตรงนี้ลูก
บรรยากาศคึกคักแต่เช้าครับ ตลาดอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว
หนึ่งสอง ครับ
ได้แล้วลูกได้แล้วเนี่ย
อ๋อ สวัสดีครับ
นะครับโอ้ฝากมีของฝากอีก
ของฝาก
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ของฝากจาก FC ครับที่อรัญประเทศ
หนึ่งสอง
สระแก้ว
มัวแต่อุ้งอิง ไม่ได้เอาถุงเลยอุ้งอิงเลย เอากี่หวีป้าเอ้ย โอ้ยมันใหญ่มากเลย
หน้าตัวจริง
โอเค หนึ่งสอง
ขายแล้ว คนงามมากเลยบ่ขายผักเลยบาท แต่ก่อนละ
ผักติ้ว อันนี้ผักติ้ว ผักติ้ว
เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวพี่ตักเอาไว้
ของฝากหลายๆขั้นว่าดีเนาะ เดี๋ยวเรากำลังเอาหมูปิ้งฝาก
มะเขืองามเนาะ
ไปบนต้นมาก็เห็นเป็นจังสีเนาะเนาะ
หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมาเสิร์
ไปปอกเองได้ป่ะนี่
ได้ครับ
ได้ เดี๋ยวป้าให้
ของฝากหลายอย่างครับวันนี้
ได้ครับ
อาหารหวานข้าว
ไงเลยเด้อ
FC ใช่ไหม โอ้ยคนไหนต้นสวัสดิ์มาแล้ว ด้วย
คือมืดแท้
ป้าถ่ายรูปบ่งามเลยตะกี้นี่เพชรสาวน้อยกบป้าเบิด
<laughs>
อันนี้ของฝากครับ ขอบคุณของฝาก ข้าวเหนียวบักม่วง
ถ่ายให้ป้าไหม
หนึ่งอ๋อ หนึ่งสอง
ถ่ายให้ป้าไหมเด้อ ตะกี้นี่ป้า
ได้ไหมเพิ่นว่า
สาวน้อย
ยืนอยู่นั่นเด้
ภาพบ่ชัด
กบป้าเบิดเลย
เออน่ารักโอ้ของเรายังงามเลยป่ะนี่ หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่มาแดงพอกันได้จ้ะ
ได้ล่ะ
<laughs>
บ่ได้ถ่ายเราเลยบัดนี้เย้หน่อยถ่ายเราเนี่ยเป็นหยัง
สอง ครับ
หาเฮ็ดว่ะ
พูดไปหน่อยควักไว้ไว้อยู่
เห็ดพนนพอ
ขอรูปหนึ่งยืนข้างรถเนี่ย เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ผมถ่ายหน่อยครับ กำลังดังคนกำลังดัง อยู่โคกสูงครับ
หนึ่งสอง ร้อยครับ
งานวัด งานวัด
วัดโคกสามัคคีครับ
โคกสามัคคี เออแบบนี้แกงแซ่บอยู่
เอาแบบนี้นะ จับเอาทีละ
นี่แซ่บ
แต่ว่ากันได้เฮ็ดแบบมื้อนั้นน่ะแซ่บที่เอามาจากสกลน่ะ
เอานี่ออริจิ
ห่อเดียวกับพ่อลูก
กินได้บ่เบื่อแกงเห็ด
เป็นบ่
แม่บีอร่อย
หนึ่งสอง ร้อยครับ หนึ่งสอง ร้อยครับ
ตลาด อ๋อในตลาด วังปะตอง
เคลียร์ครับเคลียร์เลย
ขออนุญาตนิดนึง
อะไรล่ะพ่อโจไม่มาเหรอคะพ่อโจ
หนึ่งสอง ขออีกรูปหนึ่งนะครับ
ต้องติดยัง น่ารักมากขอบคุณ
ถ่ายด้วยไม่รู้จัก
น่ารักมาก ถ่ายถ่ายถ่าย
ครับผม โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณ
น่ารักที่สุดเลย
เลี้ยงอาจารย์แอปป้าแอปด้วย โอ้โอย
เดี๋ยวหมกทั่วที่แกเงาบ่
บ้อง บ้องเลยบ้อง
เสียตัว มีแค่นี้เหรอคะ หรือมันกำลังไปเอามาอีกลูกคุณ เอาเท่าไหร่ อันนี้เอา20 20ก็พอถูกไหม แม่แล้วหัวเราะเอา
จะได้ยืนชิมตรงนี้เลยก็ได้
เอาอีกสองก้อนเส้น อนุญาตให้ยืนกิน แต่ดิโซนเนี่ย
เดี๋ยวกินแค่อิ่ม
ยืนกินตรงนู้นก็ได้นะ
ซื้อไปร้านอะไรกินโบเบิร์ต
อันนี้อะไรคะ
ไปครับ บีถอย
ไปไหนกัน
ฮะ มาจากปลาจีนครับกระบิน
ไม่ได้นอนกันเลย
เอาคนเดียวกัน อันนี้ใส่ด้วยกัน
หนึ่งสอง
ด้วยกันเนี่ยนี่แยกคนละถุง
ของไม่หน่อย
ไม่ ถุงไม่ใส่อะไรหรอก
หนึ่งสอง
เลย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอากี่บาท
เป็นเท่าไหร่
อันนี้ยี่ใช่ไหม
ครับ
บอกเขาอยากกินของ
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายป้าหน่อย โอ้ยถ่ายกับลูกสาวหน่อย
ต้องหันหน้าไปทางบุญครับ ไฟจังสิถือไฟ บอกไปทายจากทางบุญมานะ ไฟมันจังบ่ย้อน ครับ เออยื่นงานก็ได้เออครับ
ไปถ่ายรูปใช่ไหม นู่นน่ะเป็นตัวนู่นน่ะ กินเลยเพจไหม โอ้ยมันคนไทยสวยจริงๆว่าอยู่แล้วทำไมว่าคนสวยมาเดิน
ถ่ายไหมคะ
ถ่ายแล้วถ่ายกับน้องมาแล้วตรงนี้ พี่บอลนั่นอะไร
นายาเรียก
เวลากินก็เอาปลาร้า
จะได้ถ่ายกับคนสวยกู
โอ้ยตายแล้วกูหากล้องไม่เห็น
ไม่ขึ้น
เออกล้องก็มี
กล้องก็ไม่มากูสบายเลยทีนี้
เออเจอแล้ว
ครับ ก่อนกลับจากตลาดกะบำรุงด้วยไข่ลวก บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ
สำหรับท่านชาย ตลาดอรัญประเทศ
สำหรับสัญชัยบ่
สำหรับท่านชาย กับพระเอกคนละแก้ว เจอแน่วันนี้มือกล้อง
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหมองทุกบอลครับมื้อแรงพอกันอยู่โคกสูงสระแก้วครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ